ปีนี้คว้าที่สุดแห่งปีไปครองเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาทาบถามมาหลายปีแล้วให้มาถ่าย แต่ปูก็รอจังหวะให้เรียนจบพอดี ก็เรียนจบแล้วก็มาถ่าย ก็เป็นของขวัญให้กับแฟนๆปูแล้วกันค่ะ
คิดว่าความเซ็กซี่ตรงไหนมันแบบเข้าตา
คนดู
เออ
แฟน
ที่ตามั้งคะ ปูเป็นคนที่อารมณ์ทุกอย่างบ่งบอกมาทางตาตลอดจะอารมณ์ดีจะ ยังไงก็บอกมาทางตา
ได้แบบมาขนาดนี้จะเน้นความเซ็กซี่อะไรเลยไหม
ไม่ค่ะไม่ได้ในทางนี้ก็คือ เราเป็นของขวัญปีละชิ้นอย่างเงี้ยให้แฟนๆไม่ได้คือไม่ได้มาเน้นทางนี้ แต่ว่าถือว่าอยากจะออกรูปให้เราดูโตเป็นสาวบ้างไงคะเพราะที่ผ่านมาเราก็ดูเด็กๆเนาะ
เร็วๆนี้จะมีแบบได้เห็นกันอีกไหมคะผลงานถ่ายแบบ
ไม่เห็นละค่ะคงเป็นเล่มนี้เล่มเดียวค่ะ
แล้วอย่างถ้าปีหน้าปีต่อๆไปอะไรอย่างนี้จะมีไหม
ก็เดี๋ยวรอดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
พี่โน้ตว่ายังไงบ้าง
อ๋อเขาก็โอเคค่ะ เพื่อนหนูก็โอเคทุกคน <laughs> ก็ ในฐานะเพื่อนหนูพูดถึงเขาแล้วกันวันนี้นิดนึง ปูก็จะบอกว่าที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยได้พูดอ่ะก็เพราะว่าปูเห็นว่าทุกครั้งข่าวของเขาออกมามันไม่ได้ยุติธรรมสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ออกมาตอบว่าคนไหนเป็นเพื่อนคนไหนไม่ใช่ใช่ไหมคะคือจริงๆเขาก็มีเพื่อนผู้หญิงเยอะคนก็เลยออกมาพูดหรือตีความว่าเขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเขาเจ้าชู้แล้วเขาก็ไม่ได้มีโอกาสออกมาพูด ปูก็จะบอกว่าเท่าที่รู้จักมาปีกว่าพี่เขาเป็นคนน่ารักมากนะ แล้วปูก็ไม่อยากให้เขาเขียนว่าหล่อเลือกได้เนาะเขียนว่าหล่อน่ารักแล้วกัน
ไม่ใช่ว่าเพราะว่าครอบครัวไม่อยากให้ครอบครัวพี่โนนไม่อยากให้เปิดหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่หรอกค่ะพี่ตัวปูเองเป็นคนที่คิดได้ทำอะไรเองได้ค่ะปูเชื่อว่าตัวปูเองก็เป็นคนที่ค่อนข้าง private อยู่แล้วด้านนี้ เรารู้ว่าที่ผ่านมาเราพูดอะไรแล้วมันไม่ดีแล้วพูดอะไรแล้วดี เรารู้ว่าเราปิดบางครั้งอาจจะดีกว่าค่ะ
อืม
ที่บอกว่าเขาหล่อเลือกได้นี่เราเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาด้วยหรือเปล่าคะ
ตกลงสถานะยัง
ปูไม่ค่ะปูเป็นเพื่อนกับทุกคนค่ะปูไม่ใช่ตัวเลือกของใคร
ตกลงตอนนี้สถานะแบบยังไง
ปูก็ตอบเหมือนเดิมว่าเป็นเพื่อนดีกว่าเนาะแล้วค่อยดูไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้เราก็จริงๆอย่างที่บอกครั้งที่แล้วขอโฟกัสเรื่องงานแล้วถ้าเกิดอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยพูดอีกทีดีกว่า
ต้องดูอีกนานแค่ไหนคะ
เพื่อที่มีโอกาสพัฒนาใช่ไหม
ก็จริงๆ คนเราใช้เวลารู้จักกันเป็นหลายปีก็ได้ค่ะ แล้วปูก็ตัวเองก็ยังเด็กอยู่เนาะรีบพูดก็เหมือนเราอาจจะเสียหายด้วยซ้ำ
ก็ดูกันไปเรื่อยๆในอนาคตก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้ค่ะ ก็ต้องดูเพื่อนๆปูทุกคน
แต่ณตอนนี้เหมือนเราก็ปกป้องพี่เขาแล้วก็เหมือนแคร์ความรู้สึกพี่เขาเต็มที่
ปูรู้สึกบางครั้งเพราะว่าเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะออกมาพูดเอง ตัวเขาเองก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงตั้งเยอะ พี่ไอก็น่ารัก พี่เจนนี่ก็น่ารัก
ค่ะ
ทุกคนน่ารักหมดเลย ทุกคนก็จะออกมาพูดว่าเขาน่ารัก คือปูว่าถ้าเกิดคนได้รู้จักเขาจริงๆ ก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วพี่เขาเป็นคนไม่มีอะไร ปูก็รู้สึกเหมือนทุกครั้งที่เป็นข่าวคนอื่น ปูต้องมานั่งตอบอย่างเงี้ย ปูก็มันก็ยากที่ปูจะตอบ แต่ปูก็จะพูดให้ละกันว่า เขาก็มีเพื่อนอะมีเพื่อนผู้หญิงตัวปูเองก็มีเพื่อนผู้ชาย ก็อยากให้คนมองว่าจริง ๆ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ดีก็ได้เนาะ
แสดงว่าเขามาบ่นกับเราใช่ไหมคะว่าเขามาบ่นกับเราไหมคะว่าแบบมี
เหมือนห่วงความรู้สึก
ไม่ปูเห็นเองอะค่ะปูเห็นแล้วปูก็บางครั้งปูรู้สึกที่เราพูดน้อยอะพอปูเห็นเวลามันเหมาะสมปูก็จะออกมาพูดเองเหมือนวันนี้ก็โอเคค่ะ
ข่าว
ก็รู้สึกว่าอยากพูด <laughs>
เหมือนห่วงความรู้สึกเขาด้วยไหม
ปูเป็นห่วงความรู้สึกเพื่อนปูทุกคนนะคะ
คือจากนี้ถ้าเกิดมีข่าวอะไรเกี่ยวกับเขาจริงไม่จริงอะไรเงี้ยปูก็สามารถตอบแทนได้
ก็อยากจะให้คนมองว่าคนเราก็มีเพื่อนผู้หญิงเนาะ ตัวปูเองก็มีเพื่อนผู้ชายอย่างเงี้ยจะให้เขาระวังเลยก็ไม่ใช่เนาะเขาไม่ใช่คนในวงการนี่คะแต่ถ้าเกิดมีอะไรที่ปูตอบได้ในฐานะเพื่อนปูก็จะมาตอบให้ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าเหมือนกันที่ปูไม่ตอบอะไรเงี้ยแต่ว่าคนก็จะมองว่าเอ๊ะแต่จริงๆแล้วมันก็สถานะมันก็พิเศษอยู่แล้วนะอะไรเงี้ย
<laughs> ปูตอบนิดๆหน่อยๆช่วยนิดๆหน่อยๆพอละ
ปกติปูก็ไม่เคยมาตอบคำถามแทนใคร
<laughs> ใช่ปุ๊บ <laughs> พี่ทำให้หนูแอบแบบเกรงนิดนึงอะ <laughs> ก็ บางครั้งที่ปูไม่เคยออกมาตอบแทนใครเพราะ ปูอาจจะไม่รู้จักคนนั้นดีพอแต่คนนี้ปู เอาเป็นว่าปูรับรองแล้วกันว่าเขาเป็นคนดีนะในฐานะเพื่อนปูพูดอย่างนี้ รู้จักมาปีกว่าอย่างที่เห็นก็คนที่ได้รู้จักเขาจริงๆนะก็จะออกมาพูดพี่เขาเป็นคนน่ารัก
แสดงว่าเพิ่งจะมีเหตุการณ์อะไรที่เขาทำให้เราประทับใจหรือเปล่าเราถึงได้ออกมาพูดวันนี้
โอ้ยไม่หรอกค่ะปู มีโอกาสปูก็จะออกมาพูดแต่บางครั้งปูก็เกรงๆเนาะกลัว <laughs> ออกมาพูดพอแบบเริ่มคิดแล้วก็ก็อยากจะออกมาพูดบ้าง
เอาปูถ้าสถานะ